จุดประสงค์การเรียนรู้ก็เพื่ออธิบายการหมุนเวียนของอากาศที่เป็นผลมาจากความแตกต่างของความกดอากาศ การที่บริเวณต่างๆบนโลกได้รับรังสีดวงอาทิตย์ไม่เท่ากัน ทำให้ความเข้มรังสีดวงอาทิตย์และอุณหภูมิของอากาศแต่ละบริเวณแตกต่างกัน จึงเกิดการถ่ายโอนความร้อนระหว่างบริเวณต่างๆ ส่งผลให้อากาศเกิดการเคลื่อนที่ เราทราบไหมคะว่าการเคลื่อนที่ของอากาศนั้นมีลักษณะอย่างไร เรามาลองหาคำตอบไปพร้อมๆกัน จากการทำกิจกรรมแบบจำลองการหมุนเวียนของอากาศกันค่ะ กิจกรรมแบบจำลองการหมุนเวียนของอากาศ มีวัตถุประสงค์ก็เพื่อ อธิบายการเคลื่อนที่ของอากาศระหว่างบริเวณที่มีอุณหภูมิแตกต่างกันโดยใช้แบบจำลอง วัสดุอุปกรณ์ที่ต้องเตรียมนะคะ จะประกอบไปด้วยขวดพลาสติกใสขนาด 1.5 ลิตร 2 ขวด แผ่นปกพลาสติกใสขนาด A4 2 แผ่น น้ำอุ่น 500 มิลลิลิตร น้ำเย็น 500 มิลลิลิตร ธูป 1 ดอก โดยธูปที่เลือกใช้ต้องเป็นธูปที่ให้ควันในปริมาณมาก และสุดท้ายนะคะ ไม้ขีดไฟ 1 กลับ มาดูในส่วนของวิธีการทำกิจกรรมกันบ้าง ให้เริ่มจากจัดทำชุดอุปกรณ์นะคะ โดยเจาะช่องที่ข้างขวดพลาสติกใส 2 ใบ ให้มีขนาดเส้นผ่านศูนย์กลาง 3 เซนติเมตร ขวดละ 2 ตำแหน่งดังรูป โดยในตำแหน่งบนและตำแหน่งล่างนั้นห่างกัน 8 เซนติเมตร และตำแหน่งล่างอยู่สูงจากก้นขวด 8 เซนติเมตร ม้วนแผ่นปกพลาสติกใสตามแนวยาวให้มีลักษณะเป็นท่อ โดยให้มีขนาดพอดีกับช่องที่เจาะจำนวน 2 ท่อดังรูป ซึ่งในขั้นตอนนี้ผู้สอนอาจจะเตรียมไว้ล่วงหน้าเพื่อเป็นการประหยัดเวลาในชั้นเรียนนะคะ ขั้นต่อมาใส่น้ำเย็นลงในขวดใบที่ 1 และใส่น้ำอุ่นลงในขวดใบที่ 2 ให้ระดับน้ำสูงประมาณ 6 เซนติเมตร โดยผู้สอนอาจเลือกใช้น้ำที่อุณหภูมิต่างกันตั้งแต่ 20 องศาเซลเซียสขึ้นไป เพื่อเห็นผลการทดลองที่ชัดเจน จากนั้นนะคะนำท่อพลาสติกที่เตรียมไว้มาเชื่อมต่อระหว่างขวดทั้ง2ใบดังรูป จี้ปลายธูปที่จุดแล้วที่กึ่งกลางของท่อพลาสติกอันล่าง ถือค้างไว้จนสามารถเห็นการเคลื่อนที่ของควันธูป สังเกตการเคลื่อนที่ของควันธูประหว่างขวดทั้งสองใบและบันทึกผล โดยการสังเกตควันธูปอาจใช้ไฟฉายส่องจากด้านตรงข้ามกับผู้สังเกต เพื่อช่วยให้เห็นการเคลื่อนที่ของควันธูปนั้นชัดเจนยิ่งขึ้น หรืออาจปรับมุมของไฟฉายไปเรื่อยๆนะคะ จนเจอมุมที่เห็นควันธูปชัดเจนก็ได้ ต่อมานะคะ ให้ทำเช่นเดียวกับข้อ 2-5 แต่เปลี่ยนโดยใช้น้ำที่มีอุณหภูมิเท่ากันในขวดทั้งสองใบ สังเกตการเคลื่อนที่ของควันธูประหว่างขวดทั้งสองใบ และบันทึกผลลงในใบบันทึกผล แต่ก่อนเริ่มทำกิจกรรมนะคะ อยากให้ลองตั้งสมมติฐานของตนเองขึ้นมาก่อน โดยให้วาดเส้นทางการเคลื่อนที่ของควันธูปที่คาดว่าจะเกิดขึ้นในการทดลองนี้ ทั้งในกรณีที่น้ำในขวดมีอุณหภูมิเท่ากันและน้ำในขวดมีอุณหภูมิแตกต่างกัน เมื่อจี้ธูปไปยังท่อด้านล่างจะพบว่าควันธูปเคลื่อนที่ไปยังขวดที่บรรจุน้ำอุ่น จากนั้นควันธูปจะลอยตัวสูงขึ้น และมีบางส่วนลอยออกจากปากขวดไป โดยควันธูปบางส่วนจะเคลื่อนที่จากขวดที่บรรจุน้ำอุ่น ไปยังขวดที่บรรจุน้ำเย็น จากนั้นควันธูปจะเคลื่อนที่ลงมาด้านล่างของขวดที่บรรจุน้ำเย็น และเคลื่อนเข้าสู่ท่อด้านล่าง พบว่าควันธูปเคลื่อนที่จากจุดปล่อยไปยังท่อทั้งสองข้าง โดยไม่เคลื่อนที่หมุนเวียน มาถึงส่วนของคำถามท้ายกิจกรรมกันนะคะ ในข้อแรกถามว่าเมื่อน้ำในขวดทั้งสองใบมีอุณหภูมิต่างกัน ควันธูปมีการเคลื่อนที่หรือไม่อย่างไร ซึ่งก็จะพบว่า ควันธูปมีการเคลื่อนที่ โดยควันธูปเคลื่อนที่จากบริเวณที่ปล่อยควันธูปไปยังขวดที่ใส่น้ำอุ่น จากนั้นควันธูปยกตัวสูงขึ้น โดยควันธูปบางส่วนลอยออกจากปากขวด บางส่วนจะเคลื่อนที่ผ่านท่อด้านบนไปยังขวดที่บรรจุน้ำเย็น และเคลื่อนที่ลงด้านล่างของขวด จากนั้นจึงเคลื่อนที่กลับมาทางท่อด้านล่าง ไปยังขวดที่บรรจุน้ำอุ่น และหมุนเวียนต่อเนื่องกัน ข้อต่อมานะคะถามว่าเมื่อน้ำในขวดทั้งสองใบมีอุณหภูมิเท่ากัน ควันธูปมีการเคลื่อนที่หรือไม่อย่างไร ซึ่งเราก็จะพบว่าควันธูปเคลื่อนที่จากบริเวณที่ปล่อยควันธูปไปยังขวดทั้งสองขวดเท่าๆกัน และไม่เกิดการเคลื่อนที่หมุนเวียน จากกิจกรรมเราสามารถสรุปได้ว่า เมื่ออุณหภูมิอากาศในขวดทั้งสองใบไม่เท่ากัน ส่งผลให้อากาศเคลื่อนที่และหมุนเวียนระหว่างขวดสองใบ ในธรรมชาติก็เช่นกันนะคะ บริเวณพื้นผิวโลกที่มีอุณหภูมิสูง จะส่งผลให้บริเวณนั้นมีความกดอากาศต่ำกว่าบริเวณโดยรอบเนื่องจากอากาศยกตัว ในทางกลับกัน บริเวณที่มีอุณหภูมิต่ำจะมีความกดอากาศสูงกว่าบริเวณโดยรอบเนื่องจากอากาศจมตัวลง เมื่อความกดอากาศระหว่างสองบริเวณแตกต่างกัน จะเกิดแรงที่ทำให้อากาศเคลื่อนที่เรียกว่า แรงที่เกิดจากความแตกต่างของความกดอากาศ หรือ pressure gradient force โดยอากาศจะเคลื่อนที่จากบริเวณที่มีความกดอากาศเป็นยังไงคะ สูงกว่านะคะ ไปยังบริเวณที่มีความกดอากาศต่ำกว่า และอากาศจะเคลื่อนที่หมุนเวียนต่อเนื่องกัน เกิดเป็นการหมุนเวียนของอากาศ ซึ่งหลักการการเคลื่อนที่ของอากาศจากแรงนี้นะคะ ได้ถูกนำมาใช้ในการสร้างแบบจำลองการหมุนเวียนของอากาศแบบเซลล์เดียว ที่คิดค้นโดยจอร์จ แฮดลีย์ ซึ่งเป็นนักอุตุนิยมวิทยาและนักฟิสิกส์ชาวอังกฤษ โดยจอร์จ แฮดลีย์ได้สร้างแบบจำลองขึ้นมาจากข้อเท็จจริงที่ว่า บริเวณศูนย์สูตรได้รับพลังงานมาก อากาศเกิดการยกตัว ในขณะที่บริเวณขั้วโลก ซึ่งมีอุณหภูมิต่ำ อากาศจะเกิดการจมตัว ทำให้มีความกดอากาศสูง อากาศบริเวณขั้วโลกจึงเคลื่อนมายังบริเวณศูนย์สูตร ซึ่งมีความกดอากาศต่ำกว่า นอกจากนั้นอากาศที่ยกตัวบริเวณศูนย์สูตรจะเคลื่อนไปแทนที่อากาศบริเวณขั้วโลกที่จมตัวลง เกิดเป็นการหมุนเวียนอากาศระหว่างบริเวณขั้วโลก และบริเวณศูนย์สูตร จากที่ทำกิจกรรมและอภิปรายร่วมกันมาทั้งหมด ทำให้เราสามารถสรุปเนื้อหาภายในบทเรียนได้ว่า การหมุนเวียนของอากาศเกิดขึ้นเนื่องจากความกดอากาศที่แตกต่างกันระหว่างสองบริเวณ โดยอากาศจะเคลื่อนที่จากบริเวณที่มีความกดอากาศสูงกว่า ไปยังบริเวณที่มีความกดอากาศต่ำกว่า อากาศเหนือบริเวณความกดอากาศต่ำจะมีการยกตัวขึ้น ขณะที่อากาศเหนือบริเวณความกดอากาศสูงจะจมตัวลง